คุณแม่คะ ลองย้อนไปในตอนเด็กๆกันดูนะคะว่าเราอยากให้พ่อแม่ของเรานั้นทำกับเราแบบไหน จงทำแบบนั้นกับลูกค่ะ แม่ที่ดีควรมีเก้าข้อนี้เพื่อเป็นที่พักพิงใจให้กับลูก สำหรับคลิปนี้นะคะ อยากชวนคุณแม่ทุกบ้านเลยค่ะ มาทบทวนว่าทุกปัญหาหรือว่านิสัยที่ลูกของเราเนี่ยกำลังเป็นอยู่ มันคือผลกระทบจากการกระทำของเราที่เราเป็นพ่อแม่เขาใช่หรือไม่ แม่ที่ดีควรมีเก้าข้อนี้เพื่อเป็นที่พักพิงใจให้กับลูก หนึ่ง พูดขอโทษเมื่อรู้ว่าผิด สำหรับอันนี้นะคะ คนเป็นแม่เนี่ยค่ะ ก็ทำผิดพลาดได้ค่ะ และยอมรับผิดขอโทษลูกได้ ซึ่งมันไม่ได้ทำให้เราเสียหน้าหรือว่าคุณค่าในความเป็นแม่ของเราเนี่ยลดลงไปเลยค่ะ แต่การพูดขอโทษลูกเมื่อเราทำผิดแบบนี้กลับทำให้เราเป็นแม่ที่น่ารักในสายตาของลูกนั่นเองค่ะ สอง มีเวลากับลูกให้มาก ข้อนี้นะคะเป็นเรื่องที่ยากสำหรับคุณแม่หลายบ้านที่ต้องทำงานนอกบ้านไปด้วย แต่จำเป็นมากค่ะ แม้แต่บ้านที่มีคนเลี้ยงลูกให้เราก็ตามค่ะ การที่เราได้ใช้เวลากับลูก พูดคุยกับลูก ทำกิจกรรมกับลูกด้วยกันแบบนี้เนี่ย มันเป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค่ะ ซึ่งพอลูกของเราโตขึ้น เราจะหาเวลาแบบนี้กับลูกไม่ได้แล้วค่ะ สาม ไม่พูดตะคอกเสียงดังกับลูก ไม่ว่าลูกของเราเขาจะทำให้เราปรี๊ดขนาดไหนก็ตาม ต้องสงบสติอารมณ์พูดกับลูกด้วยน้ำเสียงปกติค่ะ สี่ ใช้ภาษากายแทนคำพูด บางวันที่คุณแม่ต้องรับมือกับลูกๆเนี่ยนะคะ มันอาจจะไม่ได้ส่งผลดีทั้งต่อตัวเราเองแล้วก็ตัวลูกด้วย ดังนั้นภาษากายท่าทาง มันเป็นสิ่งที่มาทดแทนคำพูดได้ค่ะ เราสามารถใช้ภาษากายหรือว่าภาษาท่าทางเนี่ยค่ะ แสดงออกให้ลูกของเรารับรู้ว่า เมื่อเรามีกิริยาแบบนี้แสดงว่าแม่ไม่โอเคแบบนี้นะคะ ห้า มีความอดทน ความอดทนเป็นเรื่องที่เราต้องมีติดตัวไว้มากๆค่ะ ยิ่งถ้าเราเนี่ยเป็นแม่แล้วนะคะ เพราะว่ายุคนี้สังเกตดูสิคะว่าคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยมี เลยทำให้เกิดปัญหาครอบครัว แล้วก็ส่งผลกับลูกในที่สุดนะคะ ถ้าเจอปัญหาเรายิ่งอดทน เมื่อเราผ่านมันไปได้ เราจะแกร่งมากขึ้นค่ะ
คุณพ่อคุณแม่คะฝากกดติดตามให้กดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
หก ตั้งใจฟังลูก เมื่อลูกของเราเขาได้พูด ให้เราเนี่ยตั้งใจฟังลูก เพราะว่าการที่ลูกพูดกับเราเนี่ยแสดงว่าเขาเนี่ยเปิดใจ เขาอยากจะเล่าเรื่องพร้อมจะพูดกับเรานะคะ ในทุกๆเรื่อง ให้เราเนี่ยตั้งใจฟังเรื่องที่ลูกอยากเล่าจริงจังและสม่ำเสมอค่ะ ถ้าเป็นไปได้นะคะ ให้คุณแม่ตั้งคำถามชวนลูกใช้ความคิดในเชิงวิเคราะห์เหตุผล เพื่อให้ลูกของเราเนี่ยเขาฝึกเรื่องนี้ไปด้วยก็จะดีค่ะ เจ็ด ให้ลูกได้มีสิ่งที่รับผิดชอบ สำหรับข้อนี้นะคะ ให้ลูกของเราเนี่ยเขาได้เรียนรู้ในเรื่องความรับผิดชอบ ด้วยการที่เราเนี่ยมอบหมายหน้าที่ให้กับลูกค่ะ ข้อนี้นะคะ ลูกได้ประโยชน์หลายอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะฝึกเรื่องของความรับผิดชอบ ความอดทน การมีน้ำใจแบ่งปันช่วยเหลือคนในบ้านแบบนี้นะคะ แปด กอดลูกให้บ่อยๆ และนานๆ คุณแม่คะ การกอดเนี่ยมันเป็นวิธีที่แสดงความรัก ความอบอุ่น แสดงความเข้าใจ และยังหมายถึงการปลอบใจลูกด้วยนะคะ เรียกง่ายๆว่าวิธีนี้มันเป็นวิธีที่โคตรทรงประสิทธิภาพสุดๆเลย ยิ่งบ่อย ยิ่งนาน ยิ่งดีค่ะ เก้า หาเวลาชาร์จพลังให้กับตัวเอง คุณแม่คะ พอเป็นแม่แล้วเนี่ย เรียกว่าแทบจะไม่มีเวลาส่วนตัวเลย ให้เราเนี่ยค่ะ หาเวลาสำหรับตัวเอง เพื่อพักเหนื่อย คลายเครียด และยังเป็นการเติมพลังให้ตัวเองด้วยนะคะ ข้อนี้อาจจะยากสำหรับคุณแม่หลายบ้าน แต่ถ้าทำได้เนี่ย มันจะดีต่อสภาพจิตใจภายในของเรานั่นเองค่ะ คุณแม่คะ การเป็นแม่ที่ดีเนี่ย ต้องเป็นที่ที่เซฟโซน หรือว่าเป็นที่พักพิงใจที่ดีให้กับลูก เราต้องมีคุณสมบัติที่ดีเพื่อลูกของเราค่ะ เพื่อให้ลูกของเราเนี่ยเขานึกถึงเวลาที่เขาเจอปัญหา เขาไปเจออะไรมานะคะ และเขากำลังหาคนที่เขาอยู่แล้วเนี่ยเขาอุ่นใจ เขาสบายใจ ซึ่งก็คือแม่นั่นเอง ทั้งเก้าข้อนี้นะคะ เป็นแค่ตัวอย่างที่เราเนี่ยทำให้ลูกได้ไม่ยากค่ะ และลูกของเราเขาจะรู้สึกอุ่นใจที่มีแม่อย่างเราอยู่ข้างๆ ทุกปัญหาและทุกสถานการณ์ค่ะ Kids Family เป็นกำลังใจให้คุณพ่อคุณแม่ทุกบ้านนะคะ
อยากให้ช่วยกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่อง Kids Family ด้วยนะคะสำหรับคุณพ่อคุณแม่บ้านไหนที่อยากจะพูดคุย อยากจะแชร์เรื่องราวเกี่ยวกับการเลี้ยงลูก หรือว่าอยากจะติชมนะคะ เข้าไปที่ชุมชนของ Kids Family ได้เลยค่ะสำหรับครั้งนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ